ปลี่ยนการทำความสะอาดให้เป็นเรื่องง่ายด้วยเครื่องดูดฝุ่นไร้สาย แปด in หนึ่ง แรงดูดทรงพลังรับประกัน ห้า ปี บ้านสะอาดรถสะอาดครอบครัวสุขภาพดี สวัสดีค่ะ เปิดตัวสินค้าใหม่ล่าสุด เครื่องดูดฝุ่นไร้สาย แปด in หนึ่ง ที่มาพร้อมกับกำลังดูดทรงพลังถึง สองศูนย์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  พี เอ และรับประกันยาวนานถึง ห้า ปี ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดในบ้านหรือในรถยนต์เครื่องดูดฝุ่น เจ็ด in หนึ่ง ของเราสามารถตอบโจทย์ได้ทุกความต้องการ คุณสมบัติเด่นของสินค้าค่ะ วัสดุ ผลิตจาก เอ บี เอส คุณภาพสูงทนทานและน้ำหนักเบา แรงดันไฟฟ้า ดี ซี เจ็ดจุดสี่ โวลต์ ความเร็วสูงสุด สามหกศูนย์ศูนย์ศูนย์ รอบต่อนาที แบตเตอรี่ ลิเธียม สองคูณสองพัน เอ็ม เอ เอช ชาร์จง่ายด้วยสาย ยู เอส บี ห้า โวลต์ กำลังไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ พร้อมแรงดูด หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ศูนย์ พี เอ เสียงรบกวนเพียง แปดสิบสี่ เดซิเบลเท่านั้น ใช้งานได้ในอุณหภูมิ ยี่สิบสี่กว่าห้าสิบสี่ สินค้าเรามีคุณสมบัติพิเศษคือ ชุดค่าผสมฟรี ใช้งานได้ทั้งการทำความสะอาดบ้านและรถยนต์ แปรงขัดพื้นและพรมขนสั้น ทำความสะอาดทุกพื้นผิว หัวดูดปลายแบนยาว เข้าถึงทุกซอกมุม การออกแบบเพื่อความสะดวก ใช้งานง่ายและเหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัว สรุปข้อดีของเครื่องดูดฝุ่น แปด in หนึ่ง ค่ะ มอเตอร์กำลังสูงเพิ่มแรงดูดได้ถึง หกหกศูนย์ศูนย์ศูนย์ พี เอ สามารถถอดล้างและนำกลับมาใช้ใหม่ได้ช่วยลดการสร้างขยะ ใช้งานได้ยาวนานแบตเตอรี่ทนทานสูงสุดใช้ได้ถึง สามร้อยหกสิบห้า วันต่อการชาร์จเต็มเพียงครั้งเดียว ออกแบบให้เบาและสะดวกในการใช้งานแม้ แต่ผู้หญิงก็สามารถใช้ได้อย่างง่ายดาย มาพร้อมกับระบบระบายอากาศแบบเชิงเส้นเพื่อลดเสียงรบกวน ทำความสะอาดง่ายทันสมัยและพลังดูดที่เหนือชั้น ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นเส้นผมหรือสารก่อภูมิแพ้เครื่องดูดฝุ่น แปด in หนึ่ง ของเราสามารถจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการหมุนของมอเตอร์ที่ แปดห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ รอบต่อนาทีสร้างแรงดูดที่แข็งแกร่งถึง หกหกศูนย์ศูนย์ศูนย์ พี เอ ทำให้บ้านและรถของคุณสะอาดหมดจดทุกมุม พร้อมแล้วที่จะเป็นเจ้าของเครื่องดูดฝุ่นไร้สายที่ดีในวันนี้ สนใจกดสั่งซื้อหรือหารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี่ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ